บ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมพามาชิมนะครับ ปากเป็ดทอดครับ ของอร่อยครับเป็นกับแกล้มตอนเย็นๆนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว ครับ ไปกินตามร้านอาหารแถวพัทยาแพงยังไงครับเนี่ยสามปากร้อยนะครับนี่ก็ ทอดสูตรครับ หมักธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยว รอเสร็จน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมพาไปชิมครับ ครับตักไว้เสด็จน้ำมันแล้วครับ ปากเป็ดทอดนี่ต้องเป็นอาหารอีสานนี่กินแบบ เมื่อก่อนผมเคยไปช่วยเขาขายนะครับขายอาหารอีสานแถวกรุงเทพครับ ครับ อืม ไม่ได้ตั้งกล้องเลยแล้วเนาะ ครับ ครับ
ทองออกอยู่ครับพี่ทองอยู่เลย
โคตรกัน ย่างขึ้นย่างนะขึ้นมันจะออกมาเออ ครับปากเป็ดทอดครับ
อ๋อ
อร่อยจริง กินนะเดี๋ยวมันถึงกินมันเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วครับลิ้นมันนี่จะอร่อยนะครับ กินกับน้ำจิ้มแจ่วครับชิมดูเลยครับนี่ชิมก่อน ไอ้ตัวนี้นะครับ ปากเป็ดทอด
อ๋อเขาท่าเลย
เวลาอยู่ในห้างแพงจะตายครับเนี่ย
เอาเอาเบียร์เขาใส่มาได้กันนี่
หวานให้แล้วก็อืมอร่อย
อันนี้เปลี่ยนแปลง
มามามา ชิมหน่อยปะ
เนาะ
ชิมเบียร์ให้ในเก้นเขาหน่อย
มันจะได้อันเป็นฟองไหม
อืม
มันเป็นกรดไง
มันเป็นแข็งอยู่ในนี่อยู่อะ
อ๋อเขย่าเอ้ยเขย่าเอ้ย
มันเป็นแข็งท่านอยู่มันเป็นลมไหมท่านเนาะ ครับชิมดูครับไอ้ปากเป็ดทอดนั้นต้องกินกับ น้ำพริกแจ่ว
เดี๋ยวไอ้เอาหวย
แจ่ว มาบ้านป่าชาติครับเลี้ยงเต็มที่วันนี้แกมีอะไรเนี่ยมีแป้งนมย่างครับ
ปิกก่อน ผูกลงคลิปย้ำหวย
อืมอร่อย ชิมดูหน่อยครับ
อืม
อืม ตัวมันแปลงในตัวเป็ดนี่ไอเนี่ยแพงสุดในตัวมันนะครับ ในเป็ดหนึ่งตัวเนี่ยไอปากเนี่ยแพงสุดในในบรรดาของมันนะ บางทีไปร้านอาหารไม่กล้าสั่งกินเลยมันแพง แต่พัทยาสามอันอร่อย
เออเออ บอก กรุงเทพสามอันกึ่งร้อยเนาะ
อืม อร่อย ไอ้ตรงบนข้างบนเนี่ยเวลาทอดมากินได้หมดนะครับไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวผมชิมให้ดูอีกที
หมด
ปากเป็ดทอดครับ
ไปกินเลย บอกไปหาหมอนั่นหมอ
กินได้หมดเลย
หมอสั่งนั่นห้ามกินครบครบของแข็งอ่ะ
หนักของใครนะ
เที่ยวเที่ยว
มันกรอบกินได้หมดเลยอร่อยครับ
เที่ยวปวงมาดี
ก็เข้ากับฟันรุดหรอก
แป้งนมหมูย่างครับชิมอีกที
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มันผูกกันนะ
โหลด
มาบ้านป่าชาติครับ กับแก้มอย่างเดียว
มันผูก มันผูกจะมัด ลูกบอลไตเนอะ มัดใส่แน่นอนเนอะ
มัดเอง
อร่อย อร่อยนี่แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเหมือนเดิม
มัดบอลเตะเนาะ
แป้งนมแบบสูตรน้ำตกเนาะ มันมาเหนียวอีกเนาะแป้งนมเนาะ
ซื้อไหนมาเนี่ยแม่นุ่มเนี่ย
สีมาแล้วก็
ฮะ ใช่ว่าซื้อไหนมา
พี่มาด
สีมาแล้วกัน
อ๋อ
ไปสองเตือนมด